สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ JAZZPlayGames นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Grand Fantasia นะครับ วันนี้จะมาทำคลิป รีวิว monster นะครับ ที่ว่าได้จากแต้มเมืองนะครับ ที่ว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าเริ่มจากวิธีการเก็บแต้มเมืองที่ว่า สามารถทำได้เรื่อยๆ ที่ว่าไม่ใช่ต้องไปเก็บ จาก quest ในเมืองจนถึงประมาณเวล 50 60นะครับ มันก็จะเริ่มแบบ มี quest น้อยลงนะครับ หลังจากเวล60กว่า มันก็จะไม่มี quest ที่ว่าได้แต้มเมือง เราก็จะสามารถมา ทำจาก quest guild นะครับเนี่ยครับ มารับอันนี้แล้วก็ไปตีมอน นี่ครับมันให้จะไปตี ตรงนี้39ตัว แล้วก็ตัวนี้39ตัวนะครับ แล้วมาส่งสำหรับเวล70นะครับ ถ้าเวลอื่นๆก็ มันก็จะมี quest แตกต่างไปนะครับ แต่ก็ถ้ามีแบบง่ายๆนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายสำหรับมือใหม่ก็คือ ไปตีบอสเลยครับ บอสกิลตีปุ๊บได้มาส่งแต้มเอา แต้มปั๊บเดี๋ยวผมจะไป ลองไปตีดูนะครับ มี warp ไหม warp ได้ไหม โอเค ผมกด warp มาเลยนะ นี่ครับ ตีแม่งเลย แต่ว่าบอสตัวนี้มันจะ มีเกราะสะท้อนนะครับ ต้องระวัง เนี่ยของประมาณนี้ เนี่ย มันยังไม่เปิด โอเค บอสตายแล้ว <laughs> ครับ ก็ เราก็ไปส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็วิ่งเข้าเมือง ผมก็จะวาร์ปไปเลยนะ เพื่อนๆวิ่งเข้าเมืองไปได้เลย แล้วก็ส่งตรงนี้เลย นี่ครับ แล้วมันก็จะได้แต้มเมือง800 กว่าแต้มเลยนะ มันจะได้เยอะมากเลย นี่ครับ นี่ แล้วก็ ที่ตัวนี้ที่ว่าใช้แต้มเมืองในการซื้อนะครับ มันจะมียาด้วยนะครับ ยาป้องกันเพิ่ม 400 แต้มนะครับ ถือว่าได้ใช้นะครับ แล้วก็ไปดูกันครับว่าสัตว์ขี่เมืองนี้ที่ว่าใช้แต้มเมืองแรกอยู่ตรงไหนตรงนี้ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ ที่เมืองนี้จะเป็นสัตว์ขี่จะเป็นยังไงเดียเป็นหุ่นยนต์เนาะ ตรงนี้ มันก็จะ อันนี้คือใช้ 12,200 นะครับใน 12,000 แต้มครับในการซื้อ ในการที่จะสามารถปลดล็อกซื้อนะก็ใช้ 13G ในการซื้อ มันจะประมาณนี้ อันนี้ก็จะ 20,000 แต้ม อันนี้ 30,000 แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้ ไปดูอีก2เมืองกันนะครับ เหมือนราคานะครับ ถ้าเรามีแต้มเมืองเยอะราคามันก็จะลดไปอีกนะ มันจะราคาของในเมืองจะลดทุกอย่าง มาดูเมืองคลาสโล ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เมืองนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ผมยังไม่มีแต้มเมืองเลย ตัวนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้นี่พอ เวลสูงสูง ใช้แต้มเยอะมันก็ดูสวยขึ้นมัน <laughs> เดี๋ยวดูของอีกเมืองนะครับ เมืองนี้อยู่ตรงนี้ เมืองนี้ก็จะเป็นหมา นี่ผมก็มีแต้มอยู่ครับ ใกล้จะ 30,000 แต้มแล้ว นี่ มันจะสวยหน่อย แต่ถ้าแบบ ให้สวยเลยนะครับ ก็ต้องเป็น ที่ว่าใช้ ไอเทมที่ว่าได้จากรางวัล พวก PVP อะไรนะครับ มันจะเนี่ย มัน แสงตรงนี้เนาะ อ่ะ ทำไมไม่มีรางวัล <laughs> หรือไม่ต้องมีรางวัลโชว์ขึ้นมา เนี่ยครับ จะเป็นพวกนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีแสงนะครับ นี่แสงแบบ เยอะๆเลย <laughs> มีหมาติดไฟ อันนี้ก็จะเป็น นี่หุ่นยนต์แบบมีแสงวิบวับนะครับ แล้วก็ไก่ก็จะมีแสงชมพูออกมาแบบเท่ๆแบบนี้เลยแบบออร่ามาเลย <laughs> แต่ก็ ต้องใช้ไอเทมแรก โอเค เดี๋ยว ไหนๆก็ทำคลิปมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไป ตีดัน PT นะครับ ดันที่น่าจะเป็น ดันเมื่อก่อนที่ว่าสมัยเซิร์ฟไทยที่แบบเขาชอบลงกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะลงง่ายในสมัยนั้นนะครับ เนี่ยวาร์ปไปเลย มีคนนั่งลงอยู่เต็มเลย <laughs> รับเฟสตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็กดรับเลยครับ ก็วิ่งไปสับมันเลยครับ ของก็ ผมก็มีของประมาณนึงครับ แบบชุดบวก15นะ ชุดสปิริต เวล70นะครับ ให้ที่ว่าเราให้สัตว์เลี้ยงไปทำให้ แล้วก็อาวุธทอง ธนูเวล7เวล60แล้วก็ใช้ดาบเป็นส้มเวล60นะ บวก10ลองดูครับว่าจะไหวไหม โอ้เหลือครับ เพราะว่าแพทนี้แบบ แต่ละอาชีพจะตี แรงมากครับ จะลงดันแบบ ชิวๆเลย อันนี้ก็เป็นดาบบวกวิ่งนะครับ 15% ใส่ให้มันวิ่งไวขึ้น เพื่อนๆหลายๆคนเมื่อก่อนน่าจะวิ่งดันนี้กันเยอะนะ ผมเมื่อก่อนเคยไป อะไรนะผมเล่นตัววิสานนะครับแล้วก็มีคนพาลงครับเพราะแบบเหมือนเขาเอาบัฟนะแต่ว่าเขาก็ว่างด้วยแหละแบบเขาลงแค่ตัวสอง สามตัวเอง เขามีที่ว่างเขาก็เลยพาผมนั่งไป ผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่จำได้ว่า เขาเป็น แม่ค้าขายหมูครับ <laughs> หลังจากขายหมูเสร็จเขาก็มานั่งเล่นเกม อันนี้จะเป็นยาป้องกัน800ครับได้จากแต้มเกาะนะครับนี่ครับจะเป็นแต้มนี้ ตรงเมือง2เกาะนี้ครับ มันจะมี quest สร้อยปลาอยู่ตรงนี้นะครับแบบเก็บสร้อยปลาในนี้แล้วก็มาส่งครับ แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็แต้มเก็บให้ครบ 16,000 แต้มนะครับแล้วก็ จะไปซื้อตรงนี้ได้นะครับ ซื้อแถวตรงนี้ขวดยาตรงนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับช่วยแบบป้องกันเยอะๆ โอเคแล้วก็มาเก็บกุญแจ ยาแบบธรรมดามีไหมเนี่ย แล้วก็วิ่งมาเข้าตรงนี้เนาะ ตรงนก มาดูกันนะครับว่าจะตีมันตายก่อนที่มันจะเปิดสะท้อนหรือเปล่าครับ โอเค ไปส่งเฟซงาม ปลาเก๋าเต็ม มันจะได้135นะครับ ตอนเซิร์ฟไทยน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ น่าจะ150แต้มเอ้ย150เหรียญทองนะครับ แต่อันนี้ได้135เดี๋ยววิ่งอีกสักรอบ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่เป็นฉายา พลัง777นะแล้วก็วิ่ง บวก7เปอร์ <coughs> ทีละ แต่เวลนี้ลงแป๊บเดียว <laughs> เวลจะขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครจะดองไม่70ต้อง ซื้อไอเทม มากดใช้นะครับ เพื่อไม่ให้เวลมันขึ้นครับ น่าจะเป็นอันนี้ ไม่ใช่สิ เดี๋ยว อยู่หน้าไหนเนาะ เนี่ยน่าจะเป็นพวกนี้ครับ เนี่ย30 วัน 14 วัน วิ่งวิ่งไวๆหน่อยครับ วิ่งไวๆหน่อย <laughs> ตีโดนกล่อง skill มันกว้างมากเลย เกือบตุยไป อ๋อ ลืมเปลี่ยนอาวุธว่าทำไมตีไม่เข้า โอเค สับบอสใหญ่เลยครับ โอ้ ติดออฟครี damage 100 เปอร์นี่แบบ บอสเลือดหายในหวบเลยนะ <laughs> ตัวนี้ master ของผมก็ยัง อ๋อ ตันแล้ว คิดว่ายังไม่ตันนะ ตัน ตอนนี้ดัน มันก็จะลงได้ดันละ10รอบนะครับ สำหรับเวล70ก็มันก็จะลง ยังลง ACV ได้นะรู้สึกว่านะครับ ดูจากเพจตรงนี้เลย นี่ครับ มันจะลงได้ถึงเวล70อันนี้น่าจะยากไป ดันกว้างเยอะ กว้างมากเลย ลง2ดันก็พอครับสำหรับเวล70ถ้าเวล80ก็มันก็จะมีลง BFR นะครับ ดันนี้ก็ดันที่เพื่อนๆชอบ น่าจะชอบลงกันเมื่อก่อน แล้วก็ TP ลงได้เวล78นะครับ จนถึง88เลย อันนี้เป็นดันใหม่นะครับ ต้องเคลียร์เฟส <laughs> ผมก็ยังไม่เคยทำ ไม่เคยลงเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง JAZZPlayGames ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ